แทบทุกศาสนาในโลกล้วนมีความเชื่อว่านรกสวรรค์นั้มีจริงวิญญาณที่ออกจากร่างใหม่ๆจะต้องถูกนำไปพิพากษาก่อนจะส่งไปเสวยผลกรรมของตนที่เคยสร้างไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตยอยู่ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วก็ตามหากใครสร้างกรรมใดไว้วิญญาณแต่ละดวงก็จะได้รับผลกรรมนั้นหนักเบาแตกต่างกันไปสุดแท้แต่ว่าใครจะสร้างบุญสร้างบาปม,มามากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นเรื่องที่ในฉุยนำสกุลโตอินซึ่งมีบ้านพักอยู่ข้างวัดไทยเจริญตำบลบ,บางคุนทองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีได้ถ่ายทอดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผลบุญผล,ผล,ผลบาปของชายผู้หนึ่งชื่อนายแพร่ราษฎรบ้านบางกระบอนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีที่เคยประชิญมาเมื่อประมาณปี2 5 0 4ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นโดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่นฉุยนำมาถ่ายทอดนี้ ได้มาจากปากคำการบอกเล่าของนายแพรผู้ซึ่งได้พบกับเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิตนายแพรผู้นี้มีอาชีพเป็นชาวนาบ้านอยู่ริมคลองสองพี่น้องวันหนึ่งขณะที่แกกำลังไถนาอยู่กลางทุ่งนาไม่ไกลจากทางสัญจรไปมาเท่าไหร่นักได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินมาตามทางนั้นพอท่านเหลียวมาเห็นเข้านายแพรก็เดินมุ่งหน้าตรงมาหา เมื่อในแพรมองเห็นพระภิกษุรูปนั้นกําลังเดินตรงมายังตนก็หยุดไถนาแล้วเดินเข้าไปหาท่านเสเองต่างคนก็ต่างเดินเข้าหากันเมื่อเดินเข้ามาใกล้พอสมควรแล้วในแพรก็นั่งลงยกมือไหว้สังเกตว่าท่านเป็นพระแปลกหน้าแล้วก็เดินทางมาไกลในแพรก็กราบนมัสก,การพร้อมกับสุนทนาทักถามตามสมควรจากการพูดคุยกับพระภิกษุรูปนั้นทําให้ในายแพรทราบว่าท่านเพิ่งกลับจากการเดินทางไปทํากิจของสงฆ์ และกาลังจะเดินทางกลับไปจำพรรษาที่วัดแต่เกิดปัญหาตรงที่ท่านขาดปัจจัยค่ารถเนื่องจากปัจจัยที่ญาติโยมถวายมานั้นไม่เพียงพอคันจะเดินเท้ากลับก็คงไม่ไหวเพราะหุนทางยังอยู่อีกไกลามากเมื่อทราบอย่างนั้นในแพรก็คิดขึ้นได้ว่าในหมู่ช้าพุธโดยทั่วไปเชื่อกันอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าพบพระภิกษุเกิดขัดข้องเดือดร้อนเรื่องปัจจัยที่ไหนถ้าได้มีโอกาสช่วยขจัดปัญหาความเดือดร้อนของท่านเช่นช่วยหาเรือให าหารถหรือว่าถวายค่ารถค่าโดยสารให้ท่านไดเดินทางไปได้ตลอดรอดฝังเนี่ถือเป็นการต่ออายุตัวเองหากมีโอกาสได้สร้างกุศลเช่นนี้แล้วถ้าถึงคราวเคราะห์ก็จะไม่มีเคราะห์ถึงคราวยากจนขาดสนก็มีแต่คนช่วยสงเคราะห์ให้ผ่อนหนักเป็นเบาและแม้ถึงคราวชะตาขาดก็จะเป็นการต่อชะตาจึงนับได้ว่าเป็นบุญญาลาบอย่างพิเศษเพราะฉะนั้นนายแพรจึงดีใจแล้วก็นิมนต์ท่านให้นั่งคอยอยู่ใต้ต้นไม้ก่อน ตนจะจัดการเรื่องปัจจัยให้ทั้งหมดตามต้องการแต่มีปัญหาก็คือเงินมีไม่พอเพราะนายแพรมาทำนาก็ไม่ได้นำเงินมาด้วยคนในกระเป๋ากางเกงได้เพียงบาทเดียวบ้านก็อยู่ไกลถ้าจะไปเอาที่บ้านก็ต้องเสียเวลาไม่ใช่น้อยแต่นายแพรก็ไม่ต้องเสียเวลาคิดมากนะักเพราะเพียงเขาวิ่งบ้างเดินบ้างไปตามบ้านชาวนาใกล้เคียงพักเดียวก็ได้เงินมาถวายพระจนครบ ก่อนออกเดินทางพระคุณเจ้ารูปนั้นก็อนุโมทนาและอวยชัยให้พรให้ศีลในแพรแล้วก็เพื่อนๆมีความสุขความเจริญในแพรนั้นรู้สึกเป็นสุขใจพระสิ่งใดทั้งหมดที่ได้มีโอกาสทําบุญคราวนี้อย่างไม่คาดฝันมาก่อนพอพระลาจากไปแล้วแกก็ก้มหน้าก้มตาไถานาของแกต่อไปเวลาร่วงเลยมาประมาณปีเศษขณะนั้นเป็นฤดูน้ําหลากท่วมไปทั้งท้องนา ในละแวกนั้นแม้แต่จะหาที่ดอนที่น้ำไม่ท่วมเพื่อเอาควายไปปล่อยกินหญ้าก็ยากเต็มทีแต่มีเนินป่าแห่งหนึ่งอยู่ไกลออกไปพอสมควรมีลักษณะคล้ายเกาะเวลาหน้าน้ำมีเนื้อที่กว่าไร่เศษในแพจึงได้ไล่ควายไปปล่อยให้กินหญ้าอยู่บนเกาะน,นี้เป็นนิดมาเป็นประจำทุกปีและบนเนินป่าหรือว่าเกาะน,นี้เองก็มักจะมีจำพวกกระต่ายและเก้งหนีน้ำขึ้นมาหลบซ่อนตามกอพงดงหญ้าอยู่เสมอ พวกสัตว์เหล่านี้มักจะว่ายหนีน้ํามาในตอนกลางคืนด้วยเวลาปลอดคนถ้ามีคนมารบกวนก็ว่ายหนีไปอยู่ที่อื่นต่อไปวันหนึง่งในแพไล่ควายไปเลี้ยงบนเกาะนี้เห็นเก้งตัวหนึ่งกําลังวิ่งหลบเข้าไปในพุ่มไม้ริมน้ําแกก็เกิดนึกสนุกขึ้นมายังไงไม่ทราบก็ลองวิ่งไล่ต้อนเล่นวิ่งไปสกัดหน้าทั้งโน้นทีทั้งนี้ทีวกไปเวียนมาอยู่บนเกาะพอเก้ง หมดท่าเขาจริงๆมันก็วิ่งลงไปหาน้ําทําท่าจะกระโดดลงไปแต่ก็คงจะกลัวน้ําก็วิ่งสวนขึ้นมาใหม่ท่าทางที่เก้งวิ่งหนีลนลานด้วยความกลัวตายนั้นถึงแม้นายแพรจะไม่ได้คิดจะฆ่ามันให้ตายแต่ก็รู้สึกสนุกสนานอยู่ไม่น้อยเหมือนกันมีคนสองคนทํางานอยู่บนที่ดอนชายป่าริมทุ่งอีกแข่งหนึ่งเหลียวมาเห็นนายแพรโบกมือทางโน้นทางน,น,างนี้วิ่งไล่โวกเวกอยู่บนเกาะก็นึกรู้ ทันทีว่านายแพคงจะพบสัตว์ที่หนีน้ําขึ้นไปหลบอยู่บนเกาะนั้นเขาแล้วคนสองคนนี้เป็นนักเลงเล่าชอบจับสัตว์ที่หนีน้ําไปติดอยู่ตามสมทุมพุ่มไม้บนเกาะต่างๆเอามาฆ่าทําเป็นกับแกล้มทั้งสองก็เลยลุยน้ํามาหานายแพและเมื่อเห็นสัตว์ที่ตนคาดคะเนนั้นเป็นแก้งตัวงามก็ยิ่งดีใจใหญ่ช่วยกันวิ่งสกัดหน้าสกัดหลังให้แก้งเหนื่อยเปรี้ยเสร็จแล้วก็ทุบด้วยตอท่อนไม้จนตาย ทั้งสองคนช่วยกันถลกหนังเอาชำํชำแล่เนื้อบางส่วนมายื่นให้ในายแพแต่นายแพไม่ยอมรับเขาก็เลยเอาเนื้อไปทั้งหมดข้างนายแพก็ได้แต่ยืนเสียใจเพราะถึงนายแพจะไม่ได้เป็นผู้ฆ่าเก้งนั้นโดยตรงแต่ก็ได้ชื่อว่ามีส่วนในการตายของเก้งตัวนั้นอยู่เต็มประตูทีเดียวจึงเป็นอันว่าถึงแม้ว่านายแพจะได้ทําบุญร่วมกับคนอื่นในระยะแรกแต่อีกไม่กี่เดือนต่อก็ได้มีส่วนในการทําบาปร่วมกับคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน หลังจากนั้นประมาณห้าหเดือนน้ําลดไปจนหมดทุ่งแล้วนายแพรก็ไล่ควายไปเลี้ยงในทุ่งนาของตนตามปกติวันหนึ่งเกิดล้มป่วยแล้วก็มีอาการหนักมากขึ้นทุกทีผลที่สุดก็สิ้นชีวิตลงเมื่อปีพศ2 5 0 4แต่การตายของนายแพรนั้นเป็นการตายชั่วคราวหลังจากสิ้นลมหายใจไปประมาณ6ชั่วโมงก็ฟื้นขึ้นมาอีกแล้วแกก็ได้เล่าเรื่องอันแปลกประหลาดให้ญาติพี่น้องไปเยี่ยมที่ไปเยี่ยมะให้ได้ฟังว่า ขณะที่แกป่วยหนักมากนั้นรู้สึกว่าหายใจขัดขัดไม่เต็มอิ่มตัวชาและไม่มีแรงที่จะยกแขนขาหรือว่าพูดจาได้ต่อมาก็รู้สึกว่าอาการต่างๆนั้นพลันหายว่าไปเหมือนปิดทิ้งรู้สึกตัวเบาหวงเหวยงจึงลุกขึ้นนั่งเหลียวไปมองดูหมู่ญาติและลูกเมียเห็นกำลังร้องไห้แสดงอาการโศกเศร้าหน้าสงสารมากต่อมาก็ได้รู้สึกว่าได้เดินทางไปตามทางสายหนึ่งแต่จาไม่ได้ว่าที่ไหน พอเดินไปได้ไม่นานนะักก็พบผูงคนและสัตว์จำนวนมากอยู่รวมกันเป็นเป็นผูงใหญ่ในที่แห่งหนึ่งก็นึกรู้ขึ้นมาเองว่าคนพวกนี้ล้วนแต่ตายไปแล้วทั้งนั้นและกำลังถูกนํามารวมกันที่นี่เพื่อจะพิจารณาหรือว่าสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งก่อนที่จะปล่อยให้ไปทางอื่นต่อไปในแพรได้ไปเยือนรวมกลุ่มอยู่กับเขาด้วยในที่ประชุมนั้นมีคนหน้าตาหน้ากลัวคนนึงนั่งอยู่บนแท่นประธาน ท่านผู้นี้กำลังพิจารณาตัดสินว่าใครควรจะไปเกิดที่ไหนโดยเรียกเข้ามาหาทีละคนแล้วก็สอบปากคำพร้อมกับเปิดสมุดออกตรวจสอบดูด้วยในแพรพยายามนึกทบทวนความจำถึงการกระทำของตนในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ว่าได้เคยทำชั่วอะไรไว้บ้างแต่ก็ยังนึกไม่ออกได้แต่คิดว่าขณะที่ตนตายลงนั้นก็อายุตั้ง60ปีเศษแล้วในวัยหนุ่มคงจะต้องทำความไม่ดีอะไรไว้บ้างไม่มากก็น้อย แต่ในตอนอายุมากขึ้นแล้วก็ไม่เห็นเลยว่าได้เบียดเบียนใครให้เดือดร้อนบ้างขณะกำลังมองดูคนโน้นคนนี้ไปพลางๆและพยายามระลึกถึงกรรมที่ตัวทำก่อนตายพลันสายตาของนายแพรก็เหลือบไปเห็นเก้งตัวหนึ่งยืนปะปนอยู่ในกลุ่มคนและสัตว์กลุ่มนั้นด้วยครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่เมื่อหัวนนึกทบทวนไปมาสักครู่หนึ่งความทรงจำอย่างหนึ่งก็ผุดขึ้นทำให้ในายแพรสะดุ้งใจ และเมื่อแกหันไปสบตากับเก้งตัวนั้นอีกครั้งหนึ่งก็จําได้อย่างแม่นยําว่ามันคือเก้งตัวที่ถูกทุบตายเมื่อห้าเดือนที่แล้วมานั่นเองในแพรพยายามสอดสายสายตาหาคนสองคนที่ทุบมันตายคราวนั้นก็ไม่พบแต่ใจก็ยังดีอยู่เพราะตนเองไม่ได้เป็นคนฆ่าเก้งตัวนี้พอถึงรอบที่นายแพรจะต้องถูกสอบสวนบ้างเก้งตัวนั้นก็รีดเข้าไปหาผู้ตัดสินแล้วฟ้องขึ้นว่านายแพรนาตีมันตายขอให้ในายแพรใช้นี่กรรมที่ทําขึ้น นายแพรรีบร้องอุทธร์ขึ้นว่าแกไม่ได้ตีเก้งตัวนี้ตายเพียงแต่อยู่ที่นั่นด้วยขณะที่เก้งตัวนี้ตายลงคนที่ทำงานใกล้ๆสองคนต่างหากที่ฆ่ามันแกไม่ได้ร่วมลงมือสังหารกับเขาด้วยเลยเมื่อได้ยินนายแพรปฏิเสธเช่นนั้นเก้งก็แย้งขึ้นว่าแม้นายแพรจะไม่ได้คนลงมือฆ่ามันแต่นายแพรเป็นหัวหน้าเป็นคนตะโกนเรียกเพื่อนเขาอีกสองคนมาช่วยกันวิ่งไล่มันพอไล่ทันก็ช่วยกันรุมตีมันจนมันตายในที่สุด นายแพ้ได้ยินเก้งร้องเรียนอย่างนั้นก็คิดอยู่ในใจว่าถ้าแกเป็นเก้งตัวนั้นก็คงจะต้องคิดอย่างนี้เหมือนกันเพราะแกเป็นต้นเหตุให้ชายสองคนรีบลุยน้ำมาเก้งก็เลยถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตาในวันนั้นแต่ก็อดคิดเข้าข้างตัวเองอีกไม่ได้ว่าจริงๆแล้วแกไม่ได้ร่วมฆ่ากับเขานี่ไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่ามันตายด้วยซ้ำโจทและจำเลยทั้งสองฝ่ายก็ถกเถียงกันอยู่นานแต่ก็ไม่สามารถจะตกลงกันได้ ผู้ตัดสินคดีพยายามที่จะให้ความเป็นธรรมแก่คู่กรณีอย่างที่สุดรู้สึกว่าการสอบสวนระหว่างนายแพรและเก้งตัวนี้เสียเวลานาน,านกว่าใครทั้งหมดจนกระทั่งนายแพรเองก็เริ่มรู้สึกว่ากําลังจะหมดกําลังใจแล้วเพราะารู้ตัวว่าตัวเองมีส่วนผิดอยู่บ้างเหมือนกันขณะที่ตอนนั้นคนที่ฆ่าเก้งโดยตรงก็ยังไม่ตายด้วยถ้าเขาตายมาอยู่ที่นี่ก็คงจะต้องได้รับกรรมเสียพร้อมๆกัน แต่นี่แกมาตายลงก่อนถึงอย่างไรก็คงจะต้องตัดสินให้ได้รับกรรมก่อนแน่เลยทีเดียวขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังถกเถียงกันอยู่นั้นพลันนายแพรก็รู้สึกว่ามีแสงสว่างว่ามาจากเบื้องบนเมื่อแกเหลียวไปดูก็เห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งลอยผ่านมานายแพรเพ่งมองพระรูปนั้นด้วยความประหลาดใจที่เห็นพระสงฆ์ลงมาอยู่ที่นี่กับเขาเหมือนกันก็พอดีท่านเหลียวมารู้สึกว่าท่านหยุดมองมาทางนายแพรนิดนึง แล้วก็ลอยหวนกลับมายืนอยู่ที่พื้นเบื้องหน้าบริเวณที่กำลังถกเถียงกันอยู่นั้นพระสงฆ์รูปนั้นก็พูดกับผู้ตัดสินบอกว่าโยมอาตมาขอบินทบาทโยมแพคนนี้ก่อนเถอะนะอาตมารู้ว่าโยมแพคงไม่มีเจตนาหรอกก่อนหน้าที่เก้งตัวนี้จะถูกฆ่าตายไม่นานนักอาตมาได้เดินทางผ่านไปที่นาของโยมแพนี่แหละ พอโยมแพรูร้ว่าอาตมาไม่มีปัจจัยเป็นค่าโดยสารยานพาหนะก็พยายามวิ่งเต้นบอกบุญเพื่อนชาวนาใกล้เคียงนำปัจจัยมาถวายให้อาตมาอาตมาได้รับความสะดวกเดินทางต่อไปได้โยมแพรคนนี้เป็นคนใจบุญนะเขาทำบุญด้วยจิตใจที่เป็นกุศลจริงๆอาตมารู้ท่านผู้ตัดสินก็ยกมือขึ้นเหนือหัวไหว้พระแล้วก็พูดตกลงครับผมอนุญาตให้ ก็เป็นนั้นว่าทั้งคู่นี่อย่าเพิ่งสนองกรรมกันเลยเอาไว้ตัดสินกันอีกทีหลังจากที่ทุกคนนะพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วดีกว่าเก้งตัวนั้นก็ดูท่าทางจะยินยอมต่อคําขอของพระรูปนั้นนายแพเห็นมันเดินเฉยไม่ได้โต้แย้งอะไรขึ้นมาอีกเพราะการใช้หนี้เวรกรรมกันนี้ถ้าผู้ก่อเวรยังไม่ได้รับผลกรรมสนองกรรมเวรน,นั้นก็ยังไม่หายไปไหน เขาจะต้องได้รับโทษทันอย่างแน่นอนในวันหนึ่งข้างหน้าไม่มีทางที่จะหนีพ้นได้เด็ดขาดเมื่อผู้ตัดสินอนุญ,ญาตให้แล้วพระองค์นั้นก็ชวนนายแพรเดินมากับท่านและท่านเดินหน้านายแพรตามหลังนายแพรพยายามทบทวนความจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ตนเคยได้ช่วยพระสงฆ์เดินทางได้อย่างเรือนรางเต็มทีว่าจะเป็นพระรูปนี้หรือไม่แต่เพียงครู่เดียวความจำก็ปรากฏแจ่มชัดขึ้นมาว่าเป็นพระรูปนี้จริงๆ นายแพย้จำได้ว่าถวายเงินไปสี่บาทและเงินนั้นก็เป็นของตนเพียงบาทเดียวเท่านั้นเองนายแพรนึกประหลาดใจายอยู่ครามครันว่าพระสงฆ์รูปนี้ท่านลงมาที่นี่ทำไมแล้วลงมาได้อย่างไรแล้วทำไมถึงรู้ว่านายแพรกำลังจะได้รับโทษกรรมคราวนี้แกขยับปากจะถามหลายครั้งแต่ก็ยังไม่สู้จะกล้านะักแต่คิดว่าจะต้องถามท่านให้ได้เมื่อมีโอกาส ในขณะนั้นก็คิดแปลกใจอยู่ว่ามันจะเป็นไปได้หรือที่อำนาจบุญจากการถวายค่าพาณะพระเพียงบาทเดียวรวมกับเงินของเพื่อนๆอ,อีกคนละเล็กคนละน้อยเพียงสามบาทเท่านั้นจะช่วยให้ตนได้มีโอกาสกลับไปสู่โลกมนุษย์ได้อีกในแพรก็คอยฟังว่าพระท่านจะพูดถามอะไรบ้างก็เห็นท่านนิ่งเงียบไม่ได้พูดอะไรด้วยเลยพอเดินตามท่านมาได้สักครู่ก็รู้สึกว่าพระท่านเดินเร็วขึ้นและตัวท่านเองก็ค่อยๆห่างพระออกมาทุกที ก็รู้สึกว่าอ่อนเพลียแข้งขาอ่อนจนจะล้มได้เหลียวไปเห็นพระกำลังจะลับตาไปเป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นสติสัมปชัญญะก็ขาดวูบชั่วขณะหนึ่งมารู้สึกตัวอีกครั้งก็ตอนที่กำลังนอนสมอยู่ที่บ้านมีญาติพี่น้องมานั่งพยาบาลกันอยู่พร้อมเพรียงและได้ยินเสียงใครคนหนึ่งพูดว่าเออทดลองยาขนาดนี้หน่อยเถอะนะมันไม่มีลมหายใจตั้งห้าหกชั่วโมงแล้วแต่ทำไมตัวมันถึงยังอุ่นอยู่ ลองผลกับเล่ากรอกเข้าไปสิบางทีมันอาจจะพื้นขึ้นมาได้เฮ้ยขอเหล้าหน่อยเว้ยพวกเว้ยได้ยินเสียงเขาฝนยากันสักครู่หนึ่งก็รู้สึกว่าขากรรไกรถูกงัดแล้วก็มียารสขมไหลลงมาในลําคอยานั้นได้ซึมวาบไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็วพร้อมกันนั้นก็รู้สึกเนื้อตัวแขนขาเบาขึ้นรู้สึกว่ามีแสงสลัวสลัวมาเข้าตาก็พยายามลืมตาขึ้น ครั้งแรกก็รู้สึกแสบตาแต่สักครู่ก็หายไปแล้วก็สามารถมองเห็นภาพในห้องได้อย่างชัดเจนเห็นพวกญาติๆกำลังดีอกดีใจร้องตะโกนกันต่อพื้นแล้วพื้นแล้วฮะพื้นพื้นแล้วใครคนหนึ่งเรียกหาน้ำหาข้าวต้มมาป้อนให้แล้วก็บอกให้นอนนิ่งๆอย่าเพิ่งพูดอะไรได้ยินเสียงใครคนหนึ่งซึ่งคงจะเป็นเจ้าของยาที่กรอกลงมาในคอสักครู่นี่กำลังคุยขโมงโสงเฉงียงอยู่ข้างนอก แต่นายแพรก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนักคงหลับตานอนพักหายใจระรวยระรวยต่อไปอีกจนถึงตลอดรุ่งหลังจากนั้นอาการไข้ของนายแพรก็ค่อยกระเตื้องขึ้นมาอย่างรวดเร็วไม่ต้องกินยาอะไรนอกจากยาบำรุงร่างกายแล้วก็อาหารอ่อนๆบางประเภทเท่านั้นเพียงไม่กี่วันนักนายแพรก็ลุกขึ้นนั่งได้แล้วก็เล่าเรื่องที่ตัวตายไปได้พบมาพบอะไรตาอ,อะไรมาให้ญาติพี่น้องฟังแล้วต่อมาก็ได้เล่าให้ในายฉุยโตอ,อินฟังอีกครั้งหนึ่ง หลังจากกลับมาจากโลกหลังความตายได้ระยะหนึ่งแล้วครับคำพระท่นานว่านานาจิตตังนี่แปลว่าต่างจิตต่างใจมนุษย์ในโลกนี้มีรวมกันเป็นพันพันล้านคนต่างชาติต่างภาษาต่างผิวพันธุ์ต่างขนบธรรมเนียมประเพณีต่างรสนิยม แต่สิ่งที่นิยมกันในหมู่คนกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ชอบของกลุ่มอื่นก็ได้พี่น้องท้องเดียวกันร่วมสายเลือดเดียวกันอุปนิสัยใจ,ใจคอยังไม่เหมือนกันแม้แต่คู่แฝดที่เกิดมาเกือบจะพร้อมกันหน้าตาผิวพรรณละไม้แมนกันจนแทบจะแยกไม่ออกว่าคนไหนเป็นคนไหนก็ยังมีอะไรที่ไม่เหมือนกันทั้งหลายอย่างบางคนชอบความสงบสันโดษบางคนชอบคบเพื่อนบางคนอยู่ในวงสังคม การหาความสุขใส่ตัวก็เหมือนกันบางคนสนุกมีสุขในอบายามุกแต่บางคนกลับชอบสนุกกับธรรมชาติสนุกกับเรื่องการมารมณ์แต่ก็มีบางคนที่มองเห็นความทุกข์ของคนอื่นเป็นความสุขของตัวเองลุงน้อยแสงคําบ้านทาศบเศร้าในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือของเมืองไทยเราเนี่ก็อยู่ในประเภทเห็นความทุกข์ของผู้อื่นเป็นความสุขของตัวเอง ยิ่งทุกข์มากเท่าไหร่แกก็จะพอใจหัวเราะขบขันตบมือตีตีนอย่างสนุกสนานเพียงแต่ผู้อื่นที่ว่าลุงน้อยแสงคำทำให้เกิดทุกข์เพื่อความสุขของแกนั้นไม่ใช่คนแต่เป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์ที่ตกเป็นเครื่องมือสร้างความสุขให้แกก็ได้แก่แมวบ้างหมาบ้างหนูทั้งหนูบ้านหนูนาและกรอกกรอกแกมีความสุขในการแกล้งสัตว์ให้เกิดความทุกข์มาตั้งแต่เป็นเด็ก อายุแกมากขึ้นเท่าไหร่แกก็ไม่เคยเลิกสนุกแบบนี้จนมีลูกมีเมียแล้วแกก็ยังทำอยู่ป้าบัวผันเมียแกก็อิดหนาระอาใจในขอร้องให้แกเลิกเสียแกก็ไม่ยอมยังดื้อรั้นดันทุรังว่าแกไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนความสุขของแกใครอย่ามายุ่งแกว่าอย่างนั้นพออายุเลยสี่สิบปีไปแล้วลุงน้อยก็เริ่มป่วยตอนแรกก็ไม่มีอาการอะไรมาก นอกจากเวลานั่งส่วมแกจะรู้สึกปวดปวดตรงทวารหนักท้องผูกถ่ายลำบากต้องกินยาระบายกันอยู่เรื่อยต่อมารอบๆร,รูทวารหนักก็เกิดเป็นเม็ดเป็นตุ่มแล้วก็เป็นคล้ายๆถุงลมยืนออกมาเวลาแกถ่ายอุจจาระก็จะมีเลือดไหลออกมาด้วยแรกๆแกก็ไม่บอกใครคิดว่าเป็นเองก็หายเองครั้นต่อมาอาการยิ่งมากขึ้นถ่ายทุกครั้งก็จะมีเลือดไหลออกมาคราวละมากๆจนแกรู้สึกเพลีย แล้วก็คันที่รูทวารอย่างหนักเมื่อสุกมือเข้าไปเกาไอ้เม็ดที่มีอยู่รอบๆร,รูทวานก็แตกออกก็มีน้ําเหลืองไหลยเยิ้มต้องเอาผ้าเอาสําลีเอามาซับรองไว้แม้กระนะั้นน้ําเหลืองก็ยังซึมออกมาเละสโรงที่แกนุ่งเป็นด่างเป็นดวงจะนั่งตรงๆก็เจ็บปวดทรมานต้องนั่งตะแคงตะแคง,งแกก็เลยเลือกวิธีนอนไปซะเลยด,ดีกว่านั่งในที่สุดก็ทนไม่ไหวก็เลยไปหาหมอกลางบ้านที่รักษาคนไข้้วยยาไทยแผนโบราณ หมอฟังคำบอกเล่าถึงอาการแล้วก็บอกว่าแกเป็นริดสีดวงทวารก็ให้ยามาต้มกินให้ยามาทาแผลรักษาหมดเงินไปตั้งเยอะแยะโรคก็ยังไม่หายหรือแม้แต่ทุเลาก็ไม่ทุเลาป้าบัวพันก็เลยตัดสินใจพาแกเข้าเมืองมาให้หมอแผนปัจจุบันที่คลินิกตรวจดูหมอตรวจดูก็บอกว่าเป็นริดสีดวงทวารหนักเหมือนกับหมอโบราณว่าถ้าจะให้หายก็ต้องผ่าตัด ลุงน้อยแกก็ไม่ยอมให้หมอผ่าแต่ว่าขอยามากินกลับมาอยู่บ้านอาการก็มีแต่ทรงกระสุดในที่สุดแกก็ถึงแก่กรรมไปด้วยความทรมานนั่งก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้บางคราวถึงกระดิ้นไปมาด้วยความเจ็บปวดแผลที่ทวารหนักศพของแกตั้งสวดพระอภิธรรมที่บ้านตามประเพณีคนเมืองเหนือเมื่อครบสามวันแล้วก็เอาไปเผาในป่าชาของหมู่บ้านโดยยกลงศพขึ้นวางบนเชิงตะกอกลางที่โลง่ง มีฟืนกองซ้อนกันอยู่ข้างใต้เขาจะจุดไฟฟืนแล้วก็ไฟก็จะค่อยๆไหม้ลงศพไปจนหมดศพที่ยังไม่ไหม้ก็จะมองเห็นสับเปลือต้องคอยเอาเหล็กแหลมแทงท้องศพเพื่อไม่ให้ท้องที่ขึ้นอืดเน่านั้นแตกออกน้ำเหลืองมันจะกระเซ็นไปรอบตอนที่ศพยังอยู่ที่บ้านก็จะมีชาวบ้านมาอยู่เป็นเพื่อนฟังพระสวดบ้างเล่นการพนันกันบ้างดื่มสุรากันบ้างช่วงนั้นเขาเรียก เร,รือนร้อนถือเป็นงานอย่างหนึ่งก็คืองานปล่อยผีตายเมื่อเอาศพไปเผาแล้วจะมีเพื่อนบ้านที่เป็นผู้ใหญ่มาอยู่เป็นเพื่อนลูกเมียของคนตายช่วงนี้เขาจะเรียกว่าเรือนเย็นแล้วก็ไม่มีการเล่นเฮฮากันเหมือนตอนศพยังอยู่ในบ้านการพูดการคุยกันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของคนตายนั่นแหละเพื่อนบ้านใกล้เคียงซึ่งรู้จักลุงน้อยแสงคำมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กด้วยกัน ลงความเห็นว่าลุงน้อยน่ะเจ็บแล้วก็ตายเพราะกรรมตามสนองก็เลยมีคนขอให้เพื่อนบ้านคนนั้นเล่าให้ฟังว่าลุงน้อยแกไปทํากรรมอะไรไว้แล้วก็กรรมตามสนองแกอย่างไรพ่อหนานตาหนานนี่หมายถึงคนที่เคยบวชเป็นพระแล้วก็ศึกออกมานะครับพ่อหนานตาเล่าว่าลุงน้อยเนี่ยแกชอบเล่นสนุกอยู่อย่างหนึ่งก็คือชอบทรมานสัตว์แต่ไม่ได้ตั้งใจจะถึงฆ่ามันให้ตาย วิธีเล่นสนุกของแกก็คือจับแมวหรือหมาที่บ้านแกเลี้ยงไวะ้ะเอายาหม่องมาป้ายที่ก้นมันายาหม่องก็จะทําให้สัตว์ที่ว่าเนี่ยรู้สึกร้อนวูบวาบแล้วก็แสบที่ก้นแกจะจับแมวหรือหมาไว้ครู่หนึ่งจนกว่ายาหม่องจะออกฤทธิ์เต็มที่แล้วถึงได้ปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระแมวหรือว่าหมาที่ถูกยาหม่องป้ายที่ก้นมันก็จะนั่งลงเอาก้นมันถูกับพื้นกระดานบ้างถูกับดินกับหญ้าบ้างเพื่อให้หายเจ็บปวดแล้วก็ปวดแสบปวดร้อน ยิ่งถูมากๆข้าวกล่นมันก็ถลอกบอกเปิกยาหมองก็ยิ่งทำให้มันแสบทุรนทุรายมากขึ้นแมวหมาได้รับความทุกข์อย่างแสนสาหัสแต่ลุงน้อยกลับรู้สึกสนุกขวเราะชอบใจจนน้ำตาไหลพ่อแม่จะห้ามยังไงก็ไม่ฟังยังคงทำอย่างนั้นเรื่อยมาเมื่อโตขึ้นก็คิดหาวิธีสนุกเพิ่มขึ้นแกไปซื้อกรงดักหนูมาดักเพราะว่าที่บ้านแกนหนูชุมมากดักได้หนูมาแล้วแทนที่จะเอาไปปล่อย หรือว่าฆ่ามันให้ตายไปเสลยแกกลับเอานะ้ำมันเบนซินราดรถที่หางเองมันแล้วก็จุดไฟจ่อเข้าไปพอไฟลุกขึ้นที่หางลามไปหาก้นเนี่ยหนูก็จะวิ่งไปรอบรอบกรงดักด้วยความตกใจและเจ็บปวดแล้วในที่สุดมันก็ตายซึ่งระหว่างที่หนูวิ่งหนีไฟที่ลุกอยู่ที่หางที่ก้นของมันนั้นลุงน้อยก็จะหัวเราะจนดิ้นไปมาด้วยความสะใจตอนหลังก็เห็นว่าหนูมันมีหางเกรี้ยงๆไฟลุกเดี๋ยวเดียวก็ดับ แกก็เลยคิดไปดักเอากระรอกเอ่เอามาเพราะว่าหางกระรอกนี่ขนมันเป็นพวงชุ่มน้ำมันได้มากกว่าทำให้แกสนุกได้นานกว่าคนอื่นๆที่เคยรู้จักลุงน้อยผู้ตายมาก็ายืนยันคำเล่าของพ่อหนานตาว่าเป็นความจริงอย่างนั้นแล้วก็ลงความเห็นว่าไอ้ที่แกป่วยตายนี่จุดที่เกิดความทรมานก็คือที่รูทวานน้องแกซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่แกเคยทำกับหมาแมวหนูแล้วก็กระรอกมากมาย หมาแมวไม่ถึงกระตายแต่มันก็ได้รับความทรมานทั้งไม่ใช่ว่าแกจะทำเพียงครั้งเดียวแต่ละตัวถูกแกทรมานด้วยความสนุกสนานอย่างนั้นจนนับครั้งไม่ถ้วนจนมันจะวิ่งหนีทันทีเมื่อแกเดินเข้าไปใกล้บ้านแต่แกก็พยายามหาความสนุกจนได้ด้วยการรอให้มันนอนหลับซะก่อนถึงทำพระท่านสอนไว้ครับว่าเวนย่อมระง,งับด้วยการไม่จองเวนใครทำอะไรกับเราไว้ในทางชั่วร้ายก็อโหสิให้เขาเสีย อย่าพยาบาทอาฆาตจองเวียนหาทางแก้แค้นเพราะว่าถึงตัวเราจะอโหสิให้แต่ว่ากรรมที่สร้างขึ้นมานี่จะไม่หายไปไหนเมื่อถึงเวลามันจะสนองตอบแก่ตัวเขาเองหากเราถือโกรธไปทำความชั่วยอย่างนั้นตอบเขาก็เท่ากับเราไปสร้างกรรมขึ้นมาอีกตอบแทนเขา,าจะได้หายแค้นแต่กรรมที่เราสร้างก็จะต้องตอบสนองแก่เราในวันหนึ่งข้างหน้าเหมือนกับเรื่องของลุงน้อยแสงคํำที่แกสร้างกรรมกับสัตว์ไว้ ในที่สุดแกก็ต้องจบชีวิตลงด้วยกิริยาอาการเหมือนกับสัตว์ที่ถูกแกทำไว้นั่นแหละครับสมกับคำที่ว่าให้ทุกแกท่านทุกนั้นถึงตัวครับ